ดูต้นละมุดต้นนี้ครับ กำลังจะเริ่ม ออกดอก ส่งยอดมาแล้วครับ ต้นยังไม่งามมาก เพราะว่ามีแมลงมารบกวน พอไม่ได้ไล่ด้วยน้ำหมักบ่อยๆแมลงก็มาแทะใบ จะแหว่งแหว่งครับ นี่ครับ ปลูกแบบธรรมชาติอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อาศัยร่มไม้อันนี้เป็นต้นแคครับ กินได้ ทั้งสองอย่าง แคก็ออกดอก เรื่อยๆ วันนี้เราจะมาบำรุงกันด้วยน้ำหมักสูตร ดีครับมีวิตามิน ไขมัน วิตามินต่างๆที่ได้จาก กล้วยสุกผลไม้สุกเช่น มะละกอสุกกล้วยสุก และสับปะรด ก็เอามาหั่นและหมักไว้ ใส่กากน้ำตาล สักแก้วหนึ่งครับ แล้วก็ ทิ้งไว้1 เดือนขึ้นไปก็จะใช้ได้ครับ ก็จะมาเท ใส่บัวรดน้ำครับลิ้นๆเอานะครับ เดี๋ยวจะเทน้ำไม่ออก ก็ใส่ไปสัก100 ซีซีก็ได้ถ้ามีเยอะ อันนี้ก็ใช้มานานแล้วครับได้ผลดีช่วยทำให้ ผลไม้พืชผักออกดอกผลดี โดยเฉพาะ ไม่หลุดร่วงง่ายๆครับ เราจะใช้ไม้คน หรือใช้มือคนก็ได้ น้ำสัก20 ลิตรก็ได้แต่อันนี้แค่10 ลิตรครับเพราะว่า บัวรดน้ำเล็กเราก็ราดรดโคนต้นให้ทั่ว เราก็จะมาดูกันวันหลังครับ หลังจากเรารดน้ำ ด้วยน้ำหมัก ผลไม้ไปแล้วครับ สังเกตครับผ่านไปสัก 2-3 วันก็จะเริ่ม ละมุดก็จะเริ่มออกดอก โผล่มาแล้วครับนี่ครับ ออก มาแล้ว มีหลายช่อครับ ออกทั่วไป เพราะเมื่อใบเขาผัดมาแล้วใบเขาเริ่มแก่เป็นเพสลาด เขาก็จะเริ่มออกดอก มาเรื่อยๆนี่ครับ เราก็ต้องรดน้ำเขาอยู่ทุกเช้า เย็นหลังจากเราก่อนจะออกดอก รดน้ำเรื่อยๆ ใบอ่อนก็ยังแตกไปด้วยครับ เพราะว่าเรารดน้ำเรื่อยๆ เขาก็จะ แตกใบได้ด้วยพร้อมกับ ออกช่อดอกมา นี่ครับออกมาเยอะครับ ภาพอาจจะมืดไปสักหน่อยการบำรุงด้วยน้ำหมักผลไม้ ทำให้พืชผลติดช่อดอกดีไม่หลุดร่วง และต้นละมุดนี้ก็ไม่ได้งามมากครับเพราะว่าปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นแค ตอนเล็กๆเขาก็พอๆกันแต่ตอนนี้ ผ่านไป เกือบ2 ปีแล้วครับ ต้นแคต้นใหญ่มาก แต่ละมุดยังไม่ใหญ่เพราะว่าอยู่ใต้ แต่ข้อดีครับการปลูกต้นไม้ อาศัยกัน เขาจะไม่ค่อยเป็นโรค โดยเฉพาะไม้ผล เพราะว่า รากของต้นไม้ใหญ่ ก็ช่วย ดูด กินเชื้อโรคเชื้อรากำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่ไม่ดี ไปด้วย ทำให้ต้นไม้เล็กๆก็จะไม่มีเชื้อโรคมาเชื้อรามากินราก ทำให้ ออกดอกออกผลได้ดี ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ การใช้น้ำหมักช่วยเร่งให้ละมุดออกดอกออกผล ไม่หลุดร่วง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ